ด้วยความเคารพครับขอสลับคิวสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
เรื่องนี้ต้องพูด
ขอไปที่เรื่องของผู้กองคนสวยได้ไหมครับ
โหยเมื่อวานเรานำเสนอไปนี่ในวงการตำรวจเขาก็ร้อนชาเหมือนกันนะเขาก็พูดกันแซดเลย
เมื่อวานเราพูดถึงผู้กองแคทคนสวยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะร้อยตำรวจเอกอาทิตยาเบญจปักษ์
เช้าวันนี้ขออนุญาต เอ่ยถึงผู้กองคนสวยอีกหนึ่งคนครับเธอชื่อผู้กองอุ้ม
อ้าว
อยู่สภ.วชิระบารมีจังหวัดพิจิตร
บารมีพิจิตร ค่ะ
ไปรู้จักกับเธอไปสัมผัสมุมคิดของเธอ
น่าสนใจนะ
น่าสนใจนะ
ใช่มีผลงานมีโปรไฟล์พอสมควรค่ะ
โอเค เชิญ
เชิญสิคะ
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย แต่ว่าคนพูดอาจจะตายก็ได้นะคะ เราไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ของผู้บังคับบัญชาเนี่ยแหละ เขาก็พูดประมาณว่าไม่อยากให้การแจ้งความเนี่ย มันจะต้องแจ้งความผ่านพวกอินฟลูเอนเซอร์ อยากให้มีการแจ้งกับผู้บังคับบัญชาโดยตรงเลยนะคะ ซึ่งเรามองว่าตรงนี้มันเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ตรงจุดค่ะ ตรงการรับแจ้งความตรงแจ้งผ่านเจ้านายเราอ่ะมันไม่ใช่ ประเด็นค่ะ ประเด็นก็คือว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยขาดแคลนมากต่อให้รับแจ้งความมา100 เรื่องอ่ะแล้วใครทำคนทำก็คือพนักงานสอบสวนอยู่ดี ทุกโรงพักขาดแคลน โรงพักเราอยู่กัน3 คนค่ะ ทั้งโรงพักพนักงานสอบสวนเข้าเวรกันอยู่แค่3 คน อันเนี้ยมันคือปัญหาค่ะ คนทำก็ทำไปค่ะ คนไปไหนไม่ได้ก็ทำไปค่ะ คนหนีงานก็หนีไปค่ะ ถามว่าเราอยากหนีไหม ก็อยากไปเหมือนกัน แต่ก็สงสารคนที่อยู่อ่ะ อย่างแจ้งความออนไลน์เงี้ย เดี๋ยวนี้เราก็สามารถแจ้งออนไลน์ได้โทร1441แป๊บเดียวก็ประสานงานอายัดบัญชีอะไรได้แล้ว แต่สุดท้ายใครทำสำนวนใครทำคดี ก็พนักงานสอบสวนโรงพักค่ะ ถูกบี้ให้ไปออกหมายจับ ถูกบี้ให้ชี้แจงว่าเรื่องนี้ถึงไหนถึงไหนถึงไหน แต่ไม่เคยมีคนมาทำเรื่องนี้อย่างจริงจัง แล้วพนักงานสอบสวนอะไม่เจ๊งก็เจ๊าเป็นงานที่โดดเดี่ยวมาก ไม่มีคนเหลียวแล ไม่มีนายเหลียวแล เพราะมันไม่ได้สร้างชื่อเสียง มันไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเลย พูดง่ายๆมันเป็นงานที่โชว์ไม่ได้ นายจะเห็นว่า แว้นเนี่ยมันโชว์ได้ เปิดรถ เปิดโรงเรียน มันโชว์ได้ หน้างานอื่นมันโชว์ได้ แต่พนักงานสอบสวนมันโชว์ไม่ได้ แต่ว่ามันก็คือหัวใจหลักของโรงพักค่ะ
โอ้โห
สะท้อนใจเนอะ
ถอดหัวใจ
ถอดหัวใจพูด
พูดจริงๆผู้กองอุ้ม เธอแน่มากนะ
พูดจากใจเลยนะประสบการณ์ตรงๆเลยอะ
ประกาศกันตรงนี้นะผู้กองอุ้มสภ.วชิระบารมีพิจิตร
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อปี
ค่ะ
2565 ยุคผบ.เด่น ผู้กองอุ้มเธอได้รับรางวัลตำรวจดีเด่นต้นแบบ
ต้นแบบด้าน
ด้านตำรวจสอบสวน
สืบสวน
โอ้โห
ใช่ของปี65
สุดยอด
ต้องชื่นชมแสดงว่าเป็นคนที่มีผลงาน
มีผลงาน
โดดเด่นคนหนึ่งนะถือว่าได้รางวัลแบบนี้ถูกไหมถือว่ามีผลงานโดดเด่นไงแต่ฟังเธอเล่าแล้วก็สะท้อนใจเนอะ
สะท้อนใจด้วยความเคารพนะงานสอบสวน เธอสะท้อนความรู้สึกออกมามันโชว์ไม่ได้มันไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับ
โชว์ไม่ได้ นายไม่ค่อยสนใจ
ทางตำรวจโอ้โหเจ็บปวด
นายไม่เหลียวแลเจ็บปวดจี๊ดๆนะ
ในบัดดลนะในบัดดลก็มีคน ทักแล้วก็ถามเข้าไปในออนไลน์ถามผู้กองอุ้ม
ค่ะ
ถามผู้กองอุ้มว่า
ถามแบบคนไม่รู้เลยนะครับ เราสามารถเพิ่มอัตราพนักงานสอบสวนได้ไหมครับหรือว่ามันมีความชำนาญเฉพาะเลยขาดแคลน
ผู้กองอุ้มตอบว่า
มีอัตราว่างค่ะขาดทุกโรงพักอย่างโรงพักวชิระมี7ตำแหน่งว่าง4ตำแหน่งนั่นแปลว่าตำแหน่งเนี่ยต้องมี7ตำแหน่งแต่มีคนทำงานอยู่3ขาดอยู่4
มันหาไม่ได้อ่ะโอเค
มันหาไม่ได้หรือยังไงอะไร
แต่คราวนี้ก็มีคน ถามเข้าไปอีก
ค่ะ
แล้วควรทำไงครับต้องทำเรื่องถึงฝ่ายกำลังพลสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เพิ่มพนักงานสอบสวนไหมครับ ผู้กองอุ้มตอบว่า
มีตำแหน่งอยู่ค่ะแต่ไม่มีคนทำงานค่ะ
มีตำแหน่ง
อ้าวแสดงว่า โรงพักนี้เขามีตำแหน่งครบทั้ง7ใช่ไหมแต่ทำงานอยู่3เหรอ
ทุกโรงพัก
มีคนครบ
ทั้งงานสอบสวนมีอัตราแต่หาคนมาเติมไม่เต็ม ไม่มีคนมาทำงานทางด้านสอบสวนไม่มีใครอยากทำงานสอบสวนเอากันอย่างนี้
เอาง่ายๆไม่มีคนอยากทำ
ตำรวจเข้าใหม่ไม่อยากทำงานสอบสวน
แล้วเขาอยากทำอะไรกันคะ หมายถึงเป็นตำรวจแล้วอยากทำตรงไหนของตำรวจคะ
<laughs> โอเค นั่นก็คือภาพหนึ่ง
ฟังแล้วเศร้านะสะท้อนใจ
แต่อีกภาพหนึ่ง
คอนทราสต์มาก
มันหักอารมณ์เหลือเกิน ไปดูคลิปเป็นต่อไปนี้ ไปดูคลิปของผู้กองอีกหนึ่งผู้กอง คราวนี้ไปดู คลิปของผู้กองแคท
ค่ะ
เชิญครับ
เชิญดูค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิตยาเบญจปากค่ะ หรือว่าผู้กองแคทค่ะ นางสาวไทยนครราชสีมา 2567 ค่ะ แคทก็รับราชการเป็นข้าราชการตำรวจค่ะ แล้วก็ตัวของแคทเนี่ยก็ทำในเรื่องของการร้องเพลงด้วย รวมถึงเป็น CEO เกี่ยวกับการจัดงานคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำนะคะ คาราวานทั่วประเทศไทยค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็มีโปรเจกต์มากมายนะคะ ที่ได้เห็นตามผลงานเนี่ยแคทก็มีโอกาสได้คาราวานนะคะ โซนภาคตะวันออกแล้วด้วย แล้วก็โซนภาคอีสานแล้วด้วย เร็วๆนี้ค่ะภายในสิ้นปีนะคะแคทกำลังจะมีโปรเจกต์นะคะ ยิ่งใหญ่เลย ถือว่าเป็นlocal to global ได้เลยนะคะ เพราะว่าแคทเนี่ยกำลังจะทำหมอลำค่ะ หรือว่าทำลูกทุ่งเนี่ย
โอเคพอแล้ว ทนฟังไม่ได้
เดี๋ยว ตกลงเป็นตำรวจหรือว่าเป็นแบบจัดอีเวนต์
ทนฟังไม่ได้
organize เนี่ย
ทนฟังไม่ได้จริงๆเธอรับราชการเป็นตำรวจ มีตำแหน่งเป็นถึงผู้กองร้อยตำรวจเอกหญิง
ค่ะ
แต่ฟังที่เธอแนะนำตัวสิครับ เธอแนะนำตัวเธอว่าเธอเป็นมิสโคราช เธอเข้าประกวดนางสาวไทย 2567 ขณะเดียวกันเธอก็ใช้เป็นจังหวะในการโปรโมทธุรกิจส่วนตัวของเธอ
อันนี้คลิปสด
เธอมีธุรกิจส่วนตัวเป็นธุรกิจบันเทิงมากมายก่ายกองทีเดียว
ใช่ พี่ไหนนี้ไม่ได้ภาพเก่านะ อันนี้เป็นคลิปสดๆนะคะเดือนกุมภา3
สดๆเลยนะฮะ
กุมภา 67
3 กุมภาพันธ์ 67 ด้วยความเคารพ แสดงว่าผู้กองแคทเธอเดินสายล่ามงด้วย2และ3วัตถุประสงค์ด้วยกัน
ค่ะ
วัตถุประสงค์ที่1เธอเดินสายล่ามงเพื่อสร้างกระแส และจะหยิบฉวยเอากระแสตรงนั้นไป back up ธุรกิจของเธอ
ต่อยอดธุรกิจไงขยายธุรกิจ
ขณะเดียวกันการเดินสายล่ามงเนี่ยมีโอกาสได้สัมผัสผู้หลักผู้ใหญ่ หมายความว่านี่คือปฏิบัติการล่า connection มันก็หยิบฉวยไป back up ธุรกิจของเธอเช่นกัน
ต่อยอดธุรกิจ ใช่ต่อยอดธุรกิจ
แต่แฟร์ๆกับเธอลึกๆและเธออาจจะเป็นผู้หญิงรักสวยรักงามและก็รักการประกวดเป็นชีวิตจิตใจก็ได้
อันนั้นคนไม่ว่า แต่เขาแค่สงสัยว่าอาชีพตำรวจเนี่ยไปเข้ากองประกวดนี้ช่วงนี้ ต้องไปเข้าเก็บตัวประกวดนางสาวไทยนะ
เอากันว่าดราม่าผู้กองเช้าวันนี้ คิดอย่างไร เราได้ชมคลิปผู้กองอุ้ม และได้ชมคลิปของผู้กองแคทแล้วรู้สึกอย่างไร
ช่างแตกต่าง ช่างแตกต่างคนหนึ่งทำงานหนักอีกคนหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย
แล้วรู้สึกอย่างไร ที่จริงนะเรื่องของผู้กองแคทที่เรานำเสนอไปเมื่อวาน
ค่ะ
เราก็ประกาศผ่านรายการนี่คือปัญหานะนี่คือปัญหานะนี่คือปัญหานะ ก็คาดหวังว่า บิ๊กต่อผบ.ต่อศักดิ์
จะแก้ไข
ผบ.ต่อศักดิ์ผบ.ตร. ท่านจะลงมา คลายปมปัญหานี้สักนิดหนึ่งมันคาใจสังคมและมันคันอยู่ในหัวใจเพื่อนตำรวจด้วยกัน
ทั้งสังคมตำรวจต้องใช้คำนี้เลยนะคะรู้สึกรู้สารู้สมกับเรื่องนี้
ปรากฏว่าหลังรายการมีครอบครัวของตำรวจเขาก็อาจจะเป็นตำรวจหญิงนะ
ครอบครัวตำรวจนั่นแหละ
เขาก็โพสต์ข้อความเข้ามา
ค่ะ
ด้วยข้อความดังต่อไปนี้ครับ
นางสาวไทยเห็นท่านผบ.ต่อก็ไปกดไลค์ใน IG เขาจะทุกรูปอยู่ละค่ะพี่หมาแก่จะให้ตรวจสอบอะไรคะ
โอ้โห
เมื่อวานจะให้ตรวจสอบใช่ไหมนี่เขาฝากมาถึงพี่หมาแก่ว่าจะให้ทางบิ๊กต่อไปตรวจสอบจะให้ตรวจสอบอะไรอะคะเพราะท่านผบ.ต่อไปกดไลค์ทุกรูป
โอเคขณะเดียวกันก็ได้แนบหลักฐานมา1ชิ้น
IG คือ Instagram ของเนี่ยแคทอาทิตยาแล้วก็เราก็จะเห็นข้างล่างแดงๆที่ติ๊กถูกไหมถ้าใครไปกดไลค์นะหรือพี่หมาแก่ไปกดไลค์นะชื่อพี่หมาแก่ก็จะขึ้นเลยว่าเนี่ยแอบไปกดสาวคนนี้ไปกดไลค์เราจะเห็นนะคะว่าใน IG มีชื่อต่อศักดิ์และ underscore pt1
โอ เค จากนั้นคนที่ส่งตรงนี้เข้ามา เขาก็คอมเมนต์ว่า
แต่ทำให้ตำรวจหมดกำลังใจมากเลยคนนี้ไม่เห็นมีตำรวจชมสักคนเขาบอกเมื่อวานเราชมว่าเขาสวยไง เขาบอกแต่ในคนในวงการตำรวจเขาไม่ชมนะ อืม
ผมชมเฉพาะเรื่องความสวย
อ๋อแยกโอ้แยกได้เนาะ
แยกได้มันต้องแยก
ชมความสวยอืม
โอเค โอเคแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะผบ.ต่อจะไปกดไลค์เธอทุกรูปจริงหรือไม่ขอตรวจสอบก่อน
แล้วจะฝากใครอ่ะ ค่ะ
เอาเป็นว่ามีคนฟ้องมาดังนี้ ก็เห็นท่านผบ.ต่อไปกดไลค์ IG เขาแทบจะทุกรูปอยู่แล้ว
เออ
แล้วพี่หมาแก่จะให้ท่านผบ.ไปตรวจสอบอะไรเธอ
เอ้ยจี๊ดเลย
แล้ว คนที่ส่งข้อความนี้เข้ามาก็ได้แนบอะไรเข้ามาด้วยแต่เราขอตรวจสอบก่อน
IG มา แคป IG มา
ว่ามันเป็นของจริง
อืม
ไม่ใช่เมคขึ้นมาเพื่อไป วิพากษ์วิจารณ์ในทางเสียหายแก่ท่านผบ.ต่อผมขออนุญาตตรวจสอบอีกทีเนี่ยผมออกตัวให้แล้วนะ ผมออกตัวให้แล้วนะ
ค่ะ
ขอตรวจสอบก่อนว่า ไอ้ที่กดไลค์มาเนี่ยไอ้ที่ส่งเข้ามาเนี่ยมันของจริงหรือไม่ตัดต่อหรือเมคกันมาหรือเปล่า
โอ้จะทำกันขนาดนั้นเลยเหรอ
รับผิดชอบ รับทราบตามนี้นะ
ค่ะ เออ
ขี้เกียจรับโทรศัพท์โอเค
เออจบนะพอนะสังคมตำรวจพอนะไปทำเรื่องอื่นบ้าง
ช่วงหน้า